หลังจากที่เราได้รู้แล้วนะคะว่าเมล็ดงอกออกมาเป็นต้นได้ยังไง ในคลิปนี้คุณครูก็จะมาอธิบายว่าปัจจัยอะไรที่พืชใช้ในการเจริญเติบโตบ้าง ไปดูในคลิปเลยค่ะ
สวัสดี เจ้าเมล็ดพืช ข้าคือน้ำ ข้าจะช่วยให้เจ้ามีเปลือกเมล็ดอ่อนนุ่ม เพื่อที่จะให้เจ้างอกออกมาได้ง่าย และยังช่วยละลายสารอาหารไปเลี้ยงเจ้าให้กลายเป็นต้นอ่อนด้วย
ขอบใจจ้าพี่น้ำ
สวัสดีเจ้าต้นไม้ ข้าคืออากาศ ข้าเป็นแก๊สออกซิเจนช่วยให้เจ้าหายใจ และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ที่ช่วยในการสร้างอาหารให้เจ้าด้วยนะ
ขอบใจจ้าพี่อากาศ
สวัสดีเจ้าต้นไม้ ข้าคือพระอาทิตย์ ข้ามีแสงที่ใช้สร้างอาหารให้เจ้า และยังช่วยสร้างคลอโรฟิลล์ให้เจ้าด้วยนะ
ขอบใจจ้าพี่พระอาทิตย์
นี่นี่เจ้าต้นไม้ ข้าคือดินที่อยู่ข้างล่างเจ้าเนี่ย ข้าเป็นดินที่ให้แร่ธาตุเจ้า ไม่ว่าจะเป็นไนโตรเจน ฟอสเฟต และโพแทสเซียม อีกทั้งยังเป็นที่ให้เจ้าอยู่ดำรงชีวิตได้มาจนถึงทุกวันนี้นะ
อุ๊ย ข้าไม่เห็นพี่ดิน ขอบใจนะจ๊ะพี่ดิน
นี่ เจ้าต้นไม้ ข้าคืออุณหภูมิที่อยู่รอบๆตัวเจ้า ข้าช่วยในการสังเคราะห์แสง การงอกของเมล็ด และการทำงานของเอนไซม์ แล้วเจ้ารู้หรือเปล่า อุณหภูมิที่เหมาะกับเจ้า แค่ ยี่สิบถึงสามสิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นนะ
ขอบใจนะจ๊ะพี่อุณหภูมิ ขอบคุณพี่ๆทั้งห้ามากเลยนะจ๊ะ ที่ช่วยให้ข้าได้เจริญเติบโตงอกงามมาจนถึงทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้ำ พี่อากาศ พี่พระอาทิตย์ พี่ดิน และสุดท้ายพี่อุณหภูมิ ขอบใจพี่ๆทั้งห้ามากเลยนะจ๊ะ
ค่ะ หลังจากที่เราดูคลิปปัจจัยการเจริญเติบโตจบไปแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมทำใบงานส่งครูในวันจันทร์นะคะ แล้วต้นถั่วเขียวของเราทิ้งไม่ได้นะคะ ต้นถั่วเขียวของเราที่ปลูกในกระถาง ที่โตแล้วคุณครูให้นักเรียนไปเลือกให้เหลือกระถางละ สามถึงสี่ ต้น เพื่อดูการเจริญเติบโตต่อไป แล้วอีกหนึ่งเดือน ให้นักเรียนถ่ายคลิปอวดคุณครูใหม่นะคะ ว่าต้นถั่วเขียวของเราเจริญเติบโตยังไงบ้าง สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ